สวัสดีครับผมตั้มพากินวาเรียครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ19 นาฬิกานะครับ เกือบจะ 20 นาฬิกาแล้วนะครับผม ก็มาอยู่ที่ ถนนเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่ถนนเพชรบุรี ก็ ฝนตกครับมาหลบฝนนะครับ มาหลบฝน ผมจะ ให้เพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศ ตรงนี้นะครับ ตอน ช่วงฝนตกนะครับผม นี่ก็จะเป็นถนนเพชรบุรีนะครับผม นี่ วันนี้ฝนตกหนักเลยนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีคนนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วนะครับ ปกติก็ไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วก็ วันนี้ก็ ยิ่งไม่ค่อยมีนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีการชุมนุมด้วยนะครับผม มีการประท้วงนะครับ ก็เลยดูเงียบๆหน่อยนะครับผม โอเค พอไม่มีอะไรมากนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับเห็นบรรยากาศ ในกทมในตอนนี้นะครับ จากที่ รถ ติดมากๆนะครับตอนนี้ รถ แทบจะ มันก็มีนะครับแต่ว่า มันก็มีน้อยลงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ถ่ายปุ๊บลงปั๊บนะครับผมไม่ข้ามคืนนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ที่ถนนเพชรบุรี ทางฝั่งนี้ก็จะไปทางแยกอรุณไม่ใช่อรุณ ไปแยกอุรุพงษ์นะครับ ทางนี้ไปสนามหลวงได้ไป ทำเนียบได้นะครับผม นี้นะครับก็จะไปประตูน้ำนะครับไป เซ็นทรัลเวิลด์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าทุกท่านนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ